สถานการณ์พลังงานหรือ สภาพปัญหาที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับนะของคุณในวันนี้ในพลังงานของคุณเนี่ย ค่อนข้างหนักเพราะว่า คุณอาจจะเจอ ทั้ง พลังงาน ที่มาในรูปแบบที่แบบว่าเจอถ้าเปรียบเทียบกันเหมือนว่าเจอผู้หญิงสองบุคลิกด้วยกันนะครับคนหนึ่ง มีเสน่ห์สาวสวย มีเสน่ห์ลุ่มลึก จิตใจอ่อนไหวง่าย แต่อีกคนหนึ่ง กลับเป็นผู้หญิงแข็งผู้หญิงที่แข็ง สามารถควบคุม control สถานการณ์สิ่งต่างๆได้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลเข้ามา เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงในวันนี้นะครับเนี่ยและอาจจะทำให้คุณตกในสถานการณ์ที่ มันเหมือนกับว่าจะตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งก็ไม่ได้นะครับนะ ตกอยู่ในภาวะที่ต้อง ถูกบีบรัดหรือถูกมัดอยู่ในขณะทำนองนั้นนะครับนะ อันนี้ก็ต้องอาศัยว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็รอคอยอย่างเดียวนะครับนะนี่คือพูดในเรื่องของถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนะ ทางด้านบุคคลที่เกิดขึ้น อีกประเด็นหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมองไว้ได้ก็ในเรื่องของ ปัญหาด้านสุขภาพนะครับนะเพราะว่าเนื่องจากว่า มันมีไพ่สองใบที่มันเป็นไพ่ บ่งบอกถึงเรื่องปัญหาของสุขภาพได้นะครับเนี่ยก็ ราชินีพระจันทร์กับไพ่เดอะแฮงแมนนะครับเนี่ย ก็บ่งบอกถึงปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพได้ก็ระมัดระวังปัญหา เกี่ยวกับเรื่องระบบความดัน พวกนี้นะครับนะ ปัญหาโรคเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดอะไรพวกนี้ นะครับนะ อันนี้คือหลักๆก็กระแสพลังงานเหตุการณ์ ที่จะเข้ามากระทบกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับนะ ในวันนี้นะครับ